ค่ะการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสก็รุนแรงขึ้นทั่วกาซาในวันจันทร์นะคะ ยิ่งทำให้เกิดความหวาดหวั่นค่ะว่าอาจจะนำไปสู่ความล่มสลายทางมนุษยธรรมและมีคลื่นผู้อพยพทะลักเข้าไปในอียิปต์นะคะ โดยส่วนใหญ่ของประชากร สองล้านสามแสนคนในกาซาค่ะต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของพวกเขา และจำนวนมากไม่สามารถหาที่หลบภัยชั่วคราวในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอย่างหนาแน่นนะคะ หลังจากการสู้รบกลับมาอีกครั้งเมื่อข้อตกลงพักรบชั่วคราวสิ้นสุดลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อิสราเอลเริ่มปฏิบัติการโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินทางตอนใต้ของอิสราเอล และกดดันทางฝั่งตะวันออกของเมืองคานยูนิส โฆษกกองทัพอิสราเอล อาวิเช อาดราอี ได้โพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ X เมื่อวันจันทร์ ขอให้ประชาชนในกาซาอพยพออกจากกาซาซิตี้ และพื้นที่ทางเหนือไปจนถึงคานยูนิสทางใต้ ชาวกาซาที่อพยพลี้ภัยลงใต้ต่างเล่าถึงเหตุการณ์โจมตีรถขนส่งความช่วยเหลือค่ะ ราคาสินค้าที่แพงขึ้นและปัญหาผู้คนจำนวนมากต้องจบชีวิตเพราะความหิวโหยและความหนาวเย็น รวมทั้งการเสียชีวิตจากแรงระเบิดของทางอิสราเอลนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน คน บาดเจ็บ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย คนขณะที่เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติระบุว่าประชาชนในกาซาราว หนึ่งล้านเก้าแสน คน หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนั้น ไร้ที่อยู่อาศัยค่ะคุณนพรัตน์คะ
ครับขณะเดียวกันนะครับเลขาธิการใหญ่ ยู เอ็น อันโตนิโอ กูเทเรส กล่าวไว้เมื่อวันอาทิตย์นะครับว่าตนคาดว่าความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจะล่มสลายอย่างสมบูรณ์ในเร็วๆนี้และอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้นเช่นโรคระบาดและแรงกดดันให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่เข้าไปในอียิปต์ครับ ฟิลิเป้ ลาซารินีข้าหลวงใหญ่สำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกกลาง ขอโทษครับในตะวันออกใกล้กล่าวว่าขณะนี้มีผู้ลี้ภัยชาวกาซากำลังถูกกดดันให้ใกล้พรมแดนอียิปต์เข้าไปเรื่อยๆปกติแล้วพรมแดนระหว่างกาซากับอียิปต์นั้นมีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาครับแต่ว่านักรบกลุ่มฮามาสใช้วิธีระเบิดเปิดรูในกำแพงเพื่อให้ชาวกาซาลักลอบเข้าไปในอียิปต์เพื่อซื้อสินค้าแล้วกลับออกมาทันทีแต่ยังไม่มีการอนุญาตให้อพยพย้ายถิ่นฐานอย่างถาวรนะครับทางการอียิปต์ออกมาเตือนก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ยินยอมให้ชาวกาซาลี้ภัยในประเทศนี้ครั้งนี้เนื่องจากเกรงว่าพวกเขาจะไม่สามารถกลับกาซาได้เมื่อสงครามสงบลงส่วนที่จอร์แดนครับซึ่งเคยรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ไปแล้วจำนวนมากหลังก่อตั้งประเทศอิสราเอลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กล่าวหาอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ว่ากำลังพยายามทำให้กาซาปลอดชาวปาเลสไตน์อย่างไรก็ตามโฆษกรัฐบาลอิสราเอล ไอรอนเลวีเรียกข้อกล่าวหาของจอร์แดนว่าร้ายแรงและผิดพลาดพร้อมยืนยันว่าอิสราเอลพยายามปกป้องตนเองจากปีศาจร้ายที่ก่อเหตุสังหารหมู่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมและนำคนผิดมาลงโทษนะครับ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซานะครับ สหรัฐออกมายืนยันจุดยืนที่ว่านี้ แต่ก็ยังย้ำถึงความสำคัญของการปกป้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์เช่นกัน และคุณนิติการกำลังวันมีรายงานในเรื่องนี้จากเวโรนิก้า ปาเดรัส อิเกลเซียสของ วี โอ เอ มานำเสนอนะครับ
ค่ะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าของเหล่าทหารในกาซาเมื่อวันอาทิตย์นะคะว่ามีความรุนแรงยิ่งขึ้นและเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ
המלחמה נמשכת אכן ביתר שאת, בעצימות,
In order to achieve all our goals, the elimination of Hamas, the return of all our abductees, and the promise that Gaza will
בצפון עזה, בדרומה, על מנת להשיג את כל מטרותיה. חיסול החמאס.
เนทันยาฮูกล่าวในที่
never again be a threat
ประชุมคณะ รัฐมนตรีอิสราเอลว่าเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเราทั้งหมดได้กำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากได้
to Israel.
The United States.
ตัวประกัน ของเราทั้งหมดกลับมาและให้คำมั่นสัญญาว่ากาซาจะไม่เป็นภัยต่ออิสราเอลอีกต่อไป ผู้นำอิสราเอลยังได้ขอบคุณสหรัฐที่ออกสิทธิ์วีโต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงโดยทันทีค่ะ
With Hamas still alive, still intact, uh, and again, with the stated intent of repeating October seventh again and again and again,
ในประเด็นนี้รัฐมนตรี ต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนอธิบายในรายการ
that would simply perpetuate
This Week ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เมื่อวันอาทิตย์ว่าเมื่อกลุ่มฮามาสยังคงอยู่ยังไม่ถูกแตะต้องและมุ่งหมายที่จะก่อเหตุเหมือนวันที่ เจ็ด ตุลาคมซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นจะยิ่งทำให้ปัญหายืดเยื้อออกไปค่ะ
other country, including uh, the way they're used uh, and the need, the imperative of respecting international humanitarian law.
ระหว่างที่รัฐมนตรีบลิงเคนย้ำถึงความสำคัญในการจัดส่งความช่วยเหลือและอาวุธให้กับอิสราเอลในการป้องกันตนเอง เขายังแสดงความชัดเจนว่าสิ่งนี้จะเป็นไปโดยปราศจากเงื่อนไขไม่ได้ โดยย้ำว่าอิสราเอลจะต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศเฉกเช่นประเทศอื่นๆในโลกค่ะ อย่างไรก็ตามยอดเสียชีวิตของพลเรือนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในกาซานั้นทำให้จุดยืนของสหรัฐเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะในเวทีโดฮาฟอรัมที่จัดขึ้นในกาตาร์นะคะเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นความท้าทายของโลกค่ะ
It's not up to Israel only. It is those who have give, those who have given the Israelis the greenest of the green light to continue killing the Palestinians.
นายกรัฐมนตรีปาเลสไตน์โมฮัมเหม็ดชยา ชตาเยนะคะได้กล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอิสราเอลเพียงเท่านั้น มันคือสิ่งที่ขึ้นอยู่กับผู้ที่ให้ไฟเขียวอิสราเอลในการเดินหน้าเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ค่ะ
In the United States, we had a very blunt conversation with, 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 with Secretary Blinken. Uh, all of us, the Arab and Muslim delegation, were very
ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศ จอร์แดนไอมานซาฟาดีกล่าวในเวทีนี้ด้วยว่าในสหรัฐเรามีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับรัฐมนตรีบลิงเคนเราทุกคนตัวแทนจากชาติอาหรับและมุสลิมมีความชัดเจนอย่างยิ่ง เราได้กำหนดสิ่งที่สำคัญที่สุดไว้แล้ว นั่นคือการยุติความก้าวร้าว เปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าถึงทุกพื้นที่ในกาซาอย่างเพียงพอ และทำให้แน่ใจว่ามีการปกป้องพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ด้านเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติอันโตนิโอ กูเทเรส ซึ่งเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวก็ระบุว่าจะเดินหน้าเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมต่อไปนะคะ ด้านผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเทดรอส อัธานอม เกเบรเยซุส ได้เตือนเกี่ยวกับผลกระทบของสงครามอิสราเอลฮามาสต่อสภาวะด้านสาธารณสุขในฉนวนกาซาด้วยค่ะ
As more and more people move to a smaller and smaller area, overcrowding combined with the lack of adequate food,
เกเบรเยซุสกล่าวว่าระหว่างที่ผู้คนจำนวนมากขึ้นย้ายเข้ามาในพื้นที่ที่เล็กลงเรื่อยๆ
water.
ความแออัดพ่วงด้วยการขาดแคลนอาหาร น้ำ ที่พักพิง และสุขอนามัยที่เพียงพอ ได้สร้างสภาวะที่เหมาะสมที่เชื้อโรคจะแพร่ระบาดได้ และได้กล่าวว่าองค์การอนามัยโลกได้จัดส่งทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ในกาซา ซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจอย่างมากจากสภาพที่เป็นอยู่ค่ะ คุณนพรัตน์
ครับ